สวัสดีครับ วันนี้ Data Automation ก็มีสินค้ามาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เป็น IoT Gateway แบรนด์ Wecon V-Box ในซีรีส์ E นะครับผม วันนี้ที่เอามารีวิวกันจะเป็น ซีรีส์ E ขีด สี่ จี วี นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูฮาร์ดแวร์ภายนอกกันนะครับผม ส่วนของฮาร์ดแวร์ภายนอกก็จะมีตัวพอร์ตด้านบนตัวนี้นะครับผมเป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับสำหรับเอาไว้ config ฮาร์ดแวร์ต่างๆของอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ พี address นะครับผมการ วิธีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต หรือ ไอ ดี ของอุปกรณ์ หรือแม้กระทั่ง การ test การเชื่อมต่อคลาวด์นะครับผมก็จะ ผ่านพอร์ต ยู เอส บี ตัวนี้นะครับผม ในส่วนถัดลงมาก็จะเป็นพอร์ต แลน นะครับผม พอร์ต แลน ตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น พี แอล ซี หรืออินเทอร์เน็ตต่างๆ ก็จะเชื่อมต่อผ่านพอร์ต แลน ตัวนี้นะครับผมก็จะรองรับตัว Modbus TCP ด้วยนะครับผม แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นพอร์ตอนุกรมนะครับผม อรองรับโปรโตคอลที่เป็น สี่แปดห้า แล้วก็ สองสามสอง แล้วก็ สี่สองสอง นะครับผมสามารถใช้พอร์ตตัวนี้ในการเชื่อมต่อได้นะครับผม ก็ไม่ว่าลูกค้าจะมีอุปกรณ์หน้างานที่ติดตั้งอยู่แล้ว อาจจะเป็นอุปกรณ์ที่รองรับ output ออกมาเป็น สี่พันห้าร้อย เป็นพวก power meter หรือ เซนเซอร์ต่างๆที่ ส่งสัญญาณ output ผ่าน สี่พันห้าร้อย มา หรือแม้กระทั่ง พี แอล ซี นะครับผมก็สามารถที่จะใช้พอร์ตนี้ในการเชื่อมต่อเข้ามาได้นะครับผมก็เป็น สาม in หนึ่ง นะครับผม ถัดลงมาล่างสุดก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยงนะครับผม ไฟเลี้ยงก็จะเป็นไฟ ดี ซี นะครับผมก็สำหรับในรุ่นที่เป็น สี่ จี นะหรือแล้วก็อีก สี่ จี วี นะครับผมก็สามารถที่จะใส่ซิมการ์ดเราเชื่อมสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ได้จากทุกที่นะครับผ่านตัวซิมการ์ด แล้วก็มีช่องสำหรับ ต่อเสาอากาศภายนอกด้านบนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันแล้วกันว่า อุปกรณ์นี้ไฮไลท์มันมันมันมีอะไรที่ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับผม โอเค ก็ ตัว IoT Gateway ตัวนี้นะครับผม หลักๆสำคัญเลยก็จะมีคลาวด์ให้ใช้ฟรีนะครับ แปลว่าเราจบ ในตัวเดียวนะครับผมก็คือเราซื้อแค่ฮาร์ดแวร์เราได้ทั้งตัวคลาวด์เขาด้วยนะครับผมมีคลาวด์ให้ใช้ฟรี แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ พี แอล ซี ได้หลากหลายแบรนด์นะครับผมแบรนด์ในท้องตลาดนี่ใช้ได้แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี แอล ซี ที่เป็น Siemens Omron Mitsu อื่นๆนะครับผมอีกหลากหลายแบรนด์มากนะครับ ที่สามารถที่จะเอามาเชื่อมต่อกับตัว Gateway ตัวนี้ได้นะครับผม แล้วก็สำคัญก็คือ เขามีคลาวด์ที่เป็นคลาวด์ SCADA ด้วยนะครับ ก็เราซื้อแค่ฮาร์ดแวร์ตัวนี้เราได้ถึงคลาวด์ SCADA เลยทีเดียวนะครับผมก็คือเราสามารถที่จะเข้าถึงอุปกรณ์ตัวนี้หรือมอนิเตอร์หรือ control ต่างๆ ได้ผ่านอุปกรณ์ตัวนี้เลยนะครับผมได้จากทุกที่ที่มีอินเทอร์เน็ตครับ แล้วก็เชื่อมต่อผ่าน API ได้นะครับผมมีแอปพลิเคชันรองรับทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของตัวโมเดลแต่ละโมเดลมีความแตกต่างกันยังไงนะครับผมโมเดลที่เป็น อี ศูนย์ ศูนย์ ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับผมก็มีพอร์ตที่เป็น COM สอง in หนึ่ง แล้วก็ มี ตัว Ethernet หนึ่ง พอร์ตนะครับสามารถที่จะมอนิเตอร์ได้ทั้งหมด สองร้อย tag แล้วก็ทำ alarm ได้ ห้าสิบ tag นะครับผมทำ Data Record นะครับผมได้ ยี่สิบ tag อ่า แล้วก็ดูข้อมูลย้อนหลังได้ หกสิบ วันนะครับผม ตัวนี้จะไม่ได้รองรับ สี่จี นะครับผมมีฟังก์ชัน Pass Torch นะครับก็คือสามารถที่จะ รีโมทระยะไกลเข้ามา เข้าถึงอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออยู่กับ Serial Port ตัวนี้อยู่นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะไม่มีสคริปต์นะครับผม แล้วก็ไม่มี ดับเบิลยู วี พี เอ็น นะครับผม ในส่วนของความแตกต่างของ อี ศูนย์ ศูนย์ กับ สี่จี ก็คือตัวนี้รองรับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่าน สี่จี นะครับผม แล้วก็มีจำนวนที่ tag alarm เพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบ เป็น หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ทำ Data Record ได้เพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบ เป็น ห้าสิบ รองรับดูข้อมูลย้อนหลังได้ สาม เดือนนะครับผม สามารถที่จะใช้ตัว ภาษาที่เป็น Lua Script ได้นะครับผม Lua Script อย่างไรก็สามารถที่จะเอาไปเชื่อมต่อกับสมมุติว่าอยากจะส่งข้อมูลตัวนี้ผ่านเข้า แพลตฟอร์มที่เป็น รองรับโปรโตคอลที่เป็น MQTT นะ ส่งเข้า API ที่เป็น Line Notification นะครับผม หรืออื่นๆเชื่อมต่อกับ Database นะครับผมก็สามารถที่จะใช้ตัวฟังก์ชันที่เป็นสคริปต์ตัวนี้ได้นะครับผม ในส่วนสุดท้ายที่เป็น V-Box โมเดลที่เป็น E สี่ จี วี ก็จะเพิ่มความสามารถที่เป็น ดับเบิลยู วี พี เอ็น ได้นะครับผม ดับเบิลยู วี พี เอ็น ก็คือเราสามารถที่จะ รีโมท เข้ามาในการอัปโหลดดาวน์โหลด อุปกรณ์ต่างๆที่เชื่อมอยู่กับตัวพอร์ต Ethernet ตัวนี้ได้นะครับผม โดยตัว ดับเบิลยู วี พี เอ็น ตัวนี้ก็มีเซิร์ฟเวอร์ วี พี เอ็น ที่ไทยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะมีความ รวดเร็วในการใช้งานนะครับผม โอเค ตอนนี้เราได้ทราบถึง ข้อมูลอุปกรณ์ของ V-Box คร่าวๆแล้วนะครับผม โอเค เมื่อเราทำการ activate อุปกรณ์เข้ามาบนคลาวด์แล้วนะครับผมก็จะปรากฏตัว อุปชื่ออุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อเข้ามาที่คลาวด์นะครับผม ตัวนี้ผมเชื่อมต่อเข้ามาเป็น E สี่ จี วี Demo ตัวนี้นะครับผม โอเค ก็ มาดูตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการ config ตัว Gateway ตัวนี้นะครับผม ก็ ด้านบนก็จะเป็นเมนู มีอยู่ ห้าหก เมนูตัวนี้นะผม เมนูแรกก็จะเป็น Real Time Data ก็คือ ข้อมูล Data ที่เราสนใจที่จะ add เข้ามานะผมณตอนนี้ปัจจุบันผม มีการเชื่อมต่อระหว่างตัว อุปกรณ์ IoT Gateway กับตัว device นะครับผมอยู่ สอง device ก็คือ device หนึ่ง ก็คือ เป็นตัว พี แอล ซี ที่เป็น เอส เซเว่น หนึ่งพันสองร้อย ตัวนี้นะครับผมเป็น Siemens ผมจะดึงข้อมูลจากตัว พี แอล ซี ตัวนี้ แล้วก็ตัวที่ สอง จะเป็นตัว วัดอุณหภูมิ แล้วก็ความชื้นเป็นเซ็นเซอร์นะครับผม ผมเชื่อมต่อเข้าที่พอร์ต อนุกรมตรงนี้นะครับผม ก็ผมมี device สอง device นะครับผม โอเค ในส่วนของ real time data ตอนนี้ก็ผมจะดึงข้อมูล ออกมา สอง tag นะครับผม เป็น tag ที่เป็น เคาน์เตอร์หนึ่งแล้วก็เคาน์เตอร์สองนะครับ ค่าเคาน์เตอร์ก็จะนับขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เห็นการเปลี่ยนแปลงข้อมูลในตัวของ พี แอล ซี นะครับผม ผมดึงมาสอง tag แล้วก็ในส่วนของเซนเซอร์ก็จะมีการโชว์ ที่เป็น อุณหภูมิแล้วก็ความชื้นนะครับผม ด้านบนจะเป็นส่วนของความชื้นนะครับ ก็ด้านล่างเป็น ในส่วนของอุณหภูมินะครับ โอเค เมนูที่สองก็จะเป็นในส่วนของ Alarm นะครับผมก็สามารถที่จะสร้าง Alarm ขึ้นมาได้นะครับใน จากตัว Real Time Data ของเรานะครับผม เช่น Real Time Data ที่เป็นการดึงข้อมูลจาก พี แอล ซี นะครับ ที่เป็น Counter หนึ่งนะครับ ก็เมื่อ Counter หนึ่งมีค่า Maximum ผมให้ value มันเท่ากับ เก้าสิบเก้า นะครับ ก็จะ ทำให้ tag Alarm ตัวนี้แจ้งเตือนขึ้นมานะครับผม โดยดูที่ current alarm ตอนนี้ก็คือ มาถึง เก้าสิบเก้า ปั๊บ ข้อมูลก็จะถูก trigger นะครับผม แล้วก็ เมื่อข้อมูลดีดกลับเป็นศูนย์ก็จะทำการ release นะครับ ต่อมาในส่วน ของเมนูถัดไปเป็น historical data ก็คือเหมือนทำ data record นะครับผม ก็ เป็น tag record ที่เราสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะ add ตัว tag ที่เราทำการสร้าง ลิงก์ไว้ที่ real time data เข้ามาเพื่อทำการ record ได้นะครับ โอเค ก็สามารถดูข้อมูลย้อนหลังได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน เจ็ด เจ็ด วัน หรือ สามสิบ วันอะไรพวกนี้นะครับ ผมจัดเรียงข้อมูลได้นะครับผม แล้วก็ยังสามารถที่จะ export เป็นไฟล์ Excel ออกไปได้นะครับผม ก็ ก็จะเห็นเป็นข้อมูล ตามนี้เลยนะครับผม ก็จะเป็นตัว time stamp แล้วก็ตัวค่า value นะขณะนั้นนะครับ โอเคในส่วนต่อมาก็จะเป็นตัว Cloud Scada อย่างที่แจ้งไปนะครับผมก็เราสามารถที่จะสร้างตัว Dashboard Scada ได้ตามต้องการเลยนะครับผม ก็จะมีเมนูต่างๆที่ สามารถที่จะสร้างได้นะครับผม ก็จะมีส่วนของ Basic ที่เป็นการสร้างลายหรือเป็นส่วนของ Common ที่ ที่ใช้ในการดึงแท็กข้อมูลมาทำกราฟิกหรือ dashboard ตัวนี้นะครับผมก็ ข้อมูลต่างๆนี้ทำอยู่บนคลาวด์นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะ แชร์ลิงก์ให้ โอเค แล้วกลับมาที่ VNet Access นะครับผม ก็ตอนนี้ผมมี SCADA มีสองหน้านะครับ หน้าแรกเป็นการโชว์ส่วนของตัวข้อมูล Monitor มาจาก พี แอล ซี ที่เป็น เอ เซเว่น พันสองร้อย นะครับ ก็จะมีข้อมูลเคาน์เตอร์หนึ่งแล้วก็เคาน์เตอร์สอง ที่ ขึ้นอยู่เรียลไทม์ณปัจจุบันนี้สามารถโชว์เทรนกราฟได้นะครับ แล้วก็ โชว์ส่วนของ alarm ด้านล่างได้ครับ ในเพจที่สองก็เป็นการโชว์สถานะตัวอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นนะครับ ผมลองเปลี่ยนแปลงในส่วนของความชื้นดูนะครับผมความชื้นก็จะทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ทำการเก็บ Data Log ให้ทุกๆ Cycle Time ที่เราต้องการที่จะ บันทึกนะครับผม โอเคส่วนเมนูถัดมาจะเป็นภาษา Lua Script นะครับผมก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันนี้ เพื่อเพิ่มความสามารถตัว Gateway นี้มากขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกรณีที่เอา ไปเชื่อมต่อกับ เอ็ม คิว ที ที ในแพลตฟอร์มอื่นๆ หรือ เชื่อมต่อ Line Notification นะครับผมแล้วก็ เชื่อมต่อ Database แล้วก็อื่นๆนะครับผมก็สามารถที่จะสอบถามทางร้านเข้ามาได้นะครับผม ต่อมาในส่วนของ Passport นะครับผมก็คือ ตัว IoT Gateway ตัวนี้ยังมีความสามารถในการที่จะสามารถที่จะรีโมทผ่านระยะไกลเพื่อเข้ามาใช้งาน Serial Port ตัวนี้เป็นเปรียบเสมือน เรานั่งอยู่หน้าไซต์เลยนะครับ โดยใช้ Virtual COM Port จาก ที่ต้นทางนะครับผม ก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับผม ต่อมาในส่วนสุดท้ายเป็นส่วนของการ config ก็จะดูเรื่องของ information ของอุปกรณ์นะครับผม ตัว Communication ต่างๆ สามารถที่จะ add ข้อมูลเข้ามาได้นะครับ ผ่านพอร์ตหรือผ่าน Ethernet อะไรพวกนี้นะครับผม ก็ตัวนี้เป็น device type ที่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ก็ค่อนข้างหลากหลายแบรนด์นะครับผม Allen-Bradley Delta Fatek Hitachi Keyence แอล จี Mitsu Modbus Omron Schneider Siemens Wecon นะครับผม รวมถึงอื่นๆที่รองรับ Modbus นะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อเข้ามาที่อุปกรณ์นี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของการตั้งค่า Network นะครับผม แล้วก็ ดูในส่วนของ tag ที่เราใช้งานนะครับผมว่าตอนนี้ Real Time Tag ข้อมูลนี้ได้เท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ Historical Data นี่ยังเหลืออีกเท่าไหร่ แล้วก็ Alarm ครับผม แล้วก็ส่วนของ Firmware Upgrade นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวหลักๆของ ตัวซอฟต์แวร์ในการ config MiNet Access นะครับผม ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัว ซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็ได้นะครับ สามารถที่จะเข้าผ่านตัว ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม โอเค ก็เป็น อีกหนึ่ง gateway ที่กำลังได้รับความนิยมณปัจจุบันเป็น gateway ที่น่าสนใจหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่า ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผมซื้อตัวฮาร์ดแวร์ตัวนี้ไปเราได้ทั้ง cloud เก็บข้อมูลแล้วก็ทำตัว Data Logging นะครับผม รวมถึงทำ Cloud scada นะครับผมก็สามารถที่จะเข้าถึง ข้อมูลต่างๆได้จากทั่วทุกมุมโลกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการมอนิเตอร์หรือว่าการ control tag ต่างๆนะครับผมก็ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อทางร้าน Data Automation ได้นะครับผมยินดีให้บริการคำแนะนำในการ เลือกสินค้านะครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ วันนี้เป็นการ Overview คร่าวๆแล้วกันในส่วนของ ตัว IoT Gateway V-Box Wecon ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ในคลิปถัดไปก็อาจจะเป็นการสอนในเรื่องของการ config ค่าต่างๆของ Wecon ตัวนี้ แล้วก็การเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ การสร้าง Cloud scada นะครับผมก็อย่าลืมติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมแล้วก็รับฟังขอบคุณครับ สวัสดีครับ